ตอนนี้เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม <laughs> อำเภอ
ใช่ปากกา
ชัยปราการ <laughs> เอ้ยคุ้นๆไม่ใช่ญี่ปุ่นละ ประเทศไทยนี่แหละจังหวัดเชียงใหม่ มีญี่ปุ่นอยู่ เดี๋ยวไปดู ในตัวปราสาทกัน โอ้โหทำอย่างดีเลย ไปดูกัน ชัว บรรยากาศดีมาก
เอาไม่ญี่ปุ่นเลยช้าง
อ๋อ
นี่ไงช้าง
นี่
เฮ้ยเขาใส่มาแล้วเฮียเนี่ยเต็มยศเลยเออ
จริงป่ะ เท่าไหร่
ขาดแค่หัว
250
800
โอ้ย แพงจัง
เฮ้ยใส่มาแล้ว
นี่ครับชุดกิมิโน
เฮียกลับไปดูรูปได้เลย
ถ้าอยากจะเช่าได้ ผู้ใหญ่
ไม่มีชุดนี้ไม่มี
250ไหมอ่ะ
อันนั้นมันกิโมโนปลอม
เอ้ยเด็ก100 เดียว
ของแท้ใส่มาแล้ว
ไปดูกัน
โคตรอึดอัดเลยแบบใส่แล้วแบบตัวตรงเลยนะ
นะ เฮ้ยมีลิฟต์ด้วยนะ
ซามูไรเลย
ถ่ายรูปป่ะ
เฮ้ยนี่ไงเรียกได้หาอะไรหาข้างล่างเลยค่ะ
มันนะ ฮะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยวัดทอง เออแต่มันสีมันไม่ทองเนาะ มันสีไม้ไม้ไงไม่รู้ เราไปถ่ายใกล้ๆมา ไปเรื่อยๆ ถ้าถ่ายโดรนมาสวยเลย
เดินขึ้นไป
<laughs> เออ ไปดิเดินเข้าไปดูข้างใน โอ้ย
แปลกๆจริงด้วย
มันจะเอาลิฟต์อีกอ่ะ ไม่สูงมากมัน3 ชั้นเอง
เฮ้ยมีคนใส่กิโมโนด้วย
ก็เช่าไงเช่า250จะเช่าเหรอ ไม่ทันแล้วมั้ง
เที่ยวก็ไม่ทัน
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่ง20 บาทของปลาเนี่ย
จะไปให้เหรอเฮ้ยปลาคาร์ฟเยอะเลย
เออ
เอาให้10 บาทพอได้อยู่
ไปไปไป
ไปให้อาหารปลา
ดีอะทำเอาสารจิ้งจอก
อืม
ทอง
เอาเฉพาะเด่นๆมาไง
ฮะ
เอาเด่นๆมาลงมาที่เดียว พี่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นละ อยู่แค่เชียงใหม่ก็ได้ละ
อากาศเย็น
<laughs> เฮ้ยถ้ามันเย็นๆน่าจะดีนะแบบตอนเย็นๆอ่ะ
เขามีนี่อะไรวะ
ตอนแบบตรงนี้มันร้อนมันเที่ยง เฮ้ยนี่ไงมีสวนไผ่ด้วยครับ
อ๋อเฮ้ยถ้าแถวนั้นนะไอ้ที่รถไฟอะนะ
เออ มีแบบ
อีไผ่ไผ่อะนะ
เออมีไผ่ๆด้วย
แต่ว่ามันเตี้ยจังอะ
ก็มันได้แค่นี้ต้นมัน
ไม่ดูสูงมากเลยนะ
ก็ต้นมันยังเด็กอยู่
เขาก็มีไอติมดิวะไอติมแบบญี่ปุ่นนะ
นี่ไงซ้ายมือนี่ไง ไอติมเปล่า ดูใกล้ๆ นี่ไงอาหารปลาเอาดิ20 บาทอ่ะ มีเงินป่ะ อ่ะเอาไป อืม
กี่ถุงนี้ค่ะ
ถุงเดียวแบ่งกัน ไป ให้อาหารปลาก่อนไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ มีหนังติ๊กด้วยยิงอะไรวะ
เฮ้ยมีดาบซามูไรละ
เออ เอาเปล่า เฮ้ยให้เท่าเข้ามากินเปล่า เฮ้ยมีเทมปุระด้วย เออคาเฟ่ไปกิน ถ่ายรูปกับประตูยักษ์ก่อนไหม
แค่อะไรป่ะ
เฮ้ยนิดนิดดิ โห ให้มันได้ เทียบ ไปดูชั้น3บ้าง มันเดินขึ้นมา เมื่อกี้ชั้น2เฮ้ยแมวกวักแมวกวัก ชั้น3ฮะ มีชั้น4ก็หลิว มีพระแม่กวนอิม สวัสดีครับ
คล้ายๆสระ
ใช่ พระพิฆเนศ เดี๋ยวขึ้นมาชั้น4เลย เออ บอกคนพิการได้ไหมเขากำลังขาหัก <laughs> บอกหนูเพิ่งรถล้มมา หนูพิการค่ะ โอเคอยู่นะ มีบรรยากาศข้างบนอยู่นะ เออสวยจริงๆมีแมวเกาะ อยู่ลิบๆ
ถ่ายรูป บนเมืองอยู่
บรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวลง
ไปดิกดลิฟต์รอเลย
เดี๋ยวถ่ายสุด
เฮ้ย
เขามีอะไรบ้างช่วงเช้า
สวยนะ มันต้องมีแบบอะไรนะไอ้ปลาทอง
ปลาทองอยู่ตรง นั้น
<laughs> อันนี้ไม่มีปลา เดี๋ยวต้องเอาไปกิน อะไรนะบิงซู แมว เดี๋ยวไปเจอกัน